สวัสดีครับพวกเราวง
สวัสดีครับ
รามกายครับผม
มากายครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ House of Illumination นะครับ ที่ชั้น แปด centralworld นะครับ
ใช่ครับผม โอ้โห แสงสีสวยงามมากๆครับที่นี่
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาถ่ายรูป
เฮ้ย มาถ่ายรูป
เพราะข้างในเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นแค่นิดเดียวแบบสวยมากน่าตื่นเต้นมาก
ใช่ ธีมด้านหลังคือสวยมาก
ใช่ใช่
ใช่ครับเราเห็นแค่แบบในรูปยังไม่ได้ลองเข้าไปสัมผัสจริงๆมา
ใช่
จะดูล้ำมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามันจะเป็นยังไง
มาครับตามมาเลย ไป
ครับผมก็เมื่อกี้นะครับ พวกเราก็เพิ่งมาจากโซน The Cube
ใช่ครับผมตอนนี้เราอยู่ในโซน
ใช่
Laser Cage นะครับ ซึ่งเลเซอร์รอบตัวเราเยอะมากๆเลยนี่
ใช่ครับ
ใช่
ถือว่าแรงอยู่นะเลเซอร์พวกเนี้ย
ใช่ครับ
ก็อย่าให้มันเข้าตาหรือว่าเข้าเลนส์
โด
โทรศัพท์
กล้องเยอะนะครับ
ถูกต้องแล้วนี่เหมือนมีสติกเกอร์ตามทางด้วยนะครับ
เพราะว่ามันจะเป็นอันตราย
แล้วก็มีกระจกรอบด้านเราเลย
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเกือบหก
นี่
หกร้อยเลเซอร์เลยนะที่อยู่ตรงเนี้ยเยอะมากๆเลย
ใช่
ซึ่งโซนต่อไปที่เราจะไปกันเป็นโซนของ Shining Symphony ครับ
ใช่แล้ว
อ่า Symphony อ่า
ไปดูโซนต่อไปกันเลยดีกว่า
let's go
สวยไม่แพ้กันอยู่แล้วป่ะ แสงสีกันดาลพัน
ไอ้ยา
ตอนนี้นะครับเราอยู่เนี่ยอยู่ในโซนที่ที่เป็นเป็นกระจกเหมือนเวลาเราใช่ครับ
กระจกครับ แล้วก็แบบเป็นทีมอวกาศอะไรอย่างงี้ ใช่อยู่นอกโลกครับ
ใช่ เหมือนแบบเรานอนตรงพื้นราบอย่างงี้นะครับแล้วแบบมันกระจกมันจะสะท้อนลงมาแล้วแบบเห็นตัวเหมือนเราลอยได้หรือว่าเราโพสท่าแบบเหมือนเราบินได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
กาแล็กซี่ กาแล็กซี่
ใช่ ก็ สวยมาก
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
อะไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ อยากออกกล้อง อยากออกกล้อง
เอาเอากล้อง พอทีวีมั่ง
ยังออกทีวีมั้งยูทูบเบอร์เหมือนกันอยู่เป็น
อ่ะแนะนำตรงนี้หน่อย มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ตรงนี้ก็เป็นโซนเหมือน
ใกล้ไปใกล้ไปเดี๋ยวเสียงแตกอ่ะ
ตรงนี้เป็นโซนเหมือนเออพูดไปแล้วนี่หว่า
เออ ก็พูดมีอะไรอีกไหม
ก็โซนนี้คือโซนของอวกาศนะครับ มีพระอาทิตย์มีดวงจันทร์แล้วก็มีดาวเสาร์
ใช่
ใช่ใช่
และมีเพื่อนด้วยหนึ่งคนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่
ชื่ออะไรนะ ยังยัง
แต่คือก่อนจะเข้าตรงนี้นะครับ
เชลิน
ก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับเพราะว่าเพราะอะไรวะ
ใช่เพราะว่า พื้นข้างบนเนี่ยมันจะเป็นรอยไงมันเป็นแบบเราต้องรักษาความสะอาด
ใช่แล้วเขาห้ามแตะกระจกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอย เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันจะใช่
ใช่ไม่ว่าเราจะ
มันจะดูไม่เรียว
ทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่นะครับผม
ใช่แล้ว
อ่า แน่นอน
ไปครับไปกันต่อในที่ต่อไปครับไป
เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่านะ
จัดไป
ไป ครับผมและตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่ในโซน Forest to Space นะครับ
ใช่แล้ว
นี
โซนตรงนี้มันก็จะเป็นประมาณว่าแบบเหมือนเป็นห้องมืดๆเนาะแล้วมี
่ ใช่
จอโปรเจคเตอร์ส่องตรงกำแพงนะครับ
ถูกต้องแต่ว่ามีความพิเศษด้วยนะครับ นี่ในมือของเราคือ
เอ๊ะดูดูดูนะครับ
ไฟฉาย นี่พอเราส่องไป
ส่องตามมือเรานะ
มันจะเจอสัตว์ครับ เราต้องหาสัตว์นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ว้าว เป็นเหมือนเกมนะครับ ให้เด็กๆได้มาลองเล่นกันเป็นนี่นะครับ เราส่องปุ๊บแล้วก็จะเจอสัตว์ต่างๆ เป็นการค้นหาสัตว์
ไม่เด็ก ไม่เด็กก็เล่นได้นะครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีครับนี่
เอ้ย แล้วในโซนข้างหลังนี้มันจะอีกแบบหนึ่งเนาะมันจะเหมือนตรงกันข้าม
อ่าใช่ครับมา เรามาดู
ฝั่งนี้จะไม่ต้องใช้ไฟฉายนะครับมันจะเป็นแบบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แสงให้เรา
ฝั่งนี้คือ forest นะครับมาความพิเศษของมันคือว่านโชว์หน่อยความพิเศษ
อ่ะ เราสามารถใช้มือเราเล่นกับมันได้ครับอย่างนี้
แปะปุ๊บ
นี่เห็นไหมหมีหมีรู้สึก
นี่ หมีขยับ
นี่
แล้วพอเราแปะไปเรื่อยๆนะครับอ่ะปล่อยทิ้งไว้ก่อน
อ่ะ
นี่ หมีจะโบกมือทักทายพวกเรา โอ้โห
แล้วไงต่อถ้าเราจับจับท้อง
หมีก็จะนอน
คือก็จะ
คือฝั่งนู้นนี่ยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับ
ชอบ
ที่เรายังไม่ได้ไปจับ
ใช่ก็คือฝั่งของฝั่งนู้นจะเป็นทางด้านของการหาสัตว์
ใช่
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นการทักทายสัตว์ ซึ่งเป็นความพิเศษของโปรเจคเตอร์อ่าเป็นโซนที่แบบเจ๋งมากๆ
ใช่ใช่ใช่
มามาดูฝั่งนี้กันต่อครับ
ธีมแบบกลางวันกลางคืนเนาะในป่า
ใช่ เราได้อยู่ในโซนของป่าทั้งกลางวันกลางคืนไปแล้ว
ช้างสมส่วนเกิน
<laughs> น่ารักนะ
นี่ครับยังมีช้างนะครับ
ช้างเล่นด้วยได้ปะ
ตรงนี้มีช้างครับ
อ่ะ มีอีกหลายสัตว์มากมายนะครับในตรงนี้
มีผีเสื้อเหมือนเราอยู่ในป่าเลย
ถูกต้อง แต่ตอนนี้เราผ่านป่าทั้ง Midnight แล้วก็ Day ไปแล้ว มาเรามาดู
ใช่
Space กันต่อครับ
To Space
ใช่ครับ To Space
To Space ก็จะได้อารมณ์แบบล้ำขึ้นมาหน่อย
นี่ เป็นโซนของการพี่ๆเขานะครับ จะให้พวกเรามาวาดรูปหรือระบายสี มาระบายสีตกแต่งจรวดของเราแล้วก็ฉายขึ้นไปบนจอนี้นะครับนี่
ใช่ใช่ แต่ตรงนี้ ด้วยการสแกน คิว อาร์ code นะครับผมนี่มันจะระบายสีตรงนี้เลย เราอยากระบายตามใจชอบเราได้เลย
ใช่ครับ พอเราสแกนไปปุ๊บจรวดของเราก็จะขึ้นไปอยู่บนจอทันทีเลยครับ
ใช่แล้วที่เห็นทุกตัวบนเนี้ย
ว้าว ครับ
ทุกลำเนี่ยเขาเป็นฝีมือเด็กๆวาดหมดเลย
ใช่เนี่ยโห
เด็กๆทุกคนดีไซน์ของตัวเองหมดเลย
โหว่าเราได้รู้เลยนะว่าเด็กไทยโคตรเก่งเลยอะดูดิ สวยมาก อันนี้สวยมาก
ถ้าของไอน่าจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับอาจจะเป็นแบบขาวๆ
ครับใช่ครับ ครับผม ไม่แต่ไอ้เป็นคนวาดดาวครับวาดดวงดาว
โอ้โห เกิน
ล้ำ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  นี่แล้วก็นี่เป็นโซนเด็กเล่นอีกอย่างหนึ่งที่พวกเราสนุกสนานมากกับโซนนี้
ใช่ครับ
เมื่อกี้เล่นทะเลที่เห็นว่าเลอะๆนี่คือ
เป็นลูกบอลนะครับผมแล้วก็ปลา
แล้วเขาเขาเขาให้ปลาตรงนี้ใช่ปะแต่ว่าเราไม่ปลาตรงนู้น
แล้วปลา
เราปลาใส่กันเอง
ครับผมเป็นการกระทำที่ไม่ควรทำตามนะครับ
อ่ะเลือกเลือก อันนี้ก็มันจะเป็นแนวเดียวกับตรงโน้นนะที่แบบเราสามารถแตะใช้มือทัชกับมันได้แต่นี่ใช้ลูกบอลปาเอาเหมือนกับ
ใช่ อ่ะปลา
ปาเก็บแต้มเอาตัวไหนให้เลือก
โชว์โชว์ เอาเอาตัวนี้
ลูกเดียว
ไม่ไม่ใช่กู
อ๋ออะไรนู้น
อ๋อไม่ใช่
เอาเอาตัวไหนยิงให้โดนยิงให้โดนเลย
อ่ะตอนนี้อ่ะตรงกลางอ่ะอันไหน
เนี่ย พอเรายิงโดนพอลูกบอลไปสัมผัสกับหน้าจอนะครับตัวเอเลี่ยนของเราก็จะระเบิดตู้มแบบนี้ ตุ้มตาม นี่
นี่ให้โดนทางนี้
โอ้ มาเราได้เล่นกิจกรรมสนุกๆตรงนี้แล้ว
ใช่แล้ว
พร้อมที่จะไปตกแต่งจรวดของเราหรือยังครับ
พร้อมมากครับ
ป่างั้นเราไปตกแต่งจรวดกันเลยครับป่า
Let's go
เลย
ครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรงที่
นี่นะครับอยู่ในโซนโปรดหลีกเลี่ยงแห่นี่ขำขำเก่งเงียบกริบไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซน
อ่า
The Boundless นะครับผม
ใช่ครับ The Boundless ครับ
นี่โอ้โหมีแสงสีสวยงามมากๆ แล้วก็มีหิมะด้วย
ใช่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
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 แล้วก็มีเพลงมาให้พวกเราฟัง
อีกรอบหนึ่งมันจะวนเป็นรอบๆนะครับ ก็จะเว้นแบบ
ใช่ ปุก
โซนภาพแบบอื่น
ตะ
ห้า
แล้วก็จะกลับมาที่
ตะ
ไฮไลท์นะครับ ก็เป็นโซนหิมะนะครับ
ใช่
มันจะมีแบบปล่อยเอฟเฟกต์
อ่ะ อ่ะ
เป็นหิมะแบบ
ฮิปฮอป yeah
ไอน้ำอะไร
เอ๊ะ
five six
นี่แป๊บเดียวโอ้โหเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแสงอีกแล้ว
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
five six
เพราะว่าข้างในนี่จะถ่ายรูปสวยมากนะครับข้างใน
และมีไหนรับสด รับสดรับสด
ปากเข้ามา
อ่ะคุณรู้ไหมว่าตอนนี้พวกเราอยู่ไหน
แรปอะไร
อ่ะไม่รู้ยะ
นี่นี่เอ เอ เอแรปแรปแรป อ่ะ และตอนนี้ก็อยู่ในโซน Boundless อ่ะ
คือ
พวกผมก็มากันแค่สี่ไม่ได้มาเจ็ด
เฮ้ย
เอ๊ะแล้วก็กำลังดูแสงอ่ะอ่ะ
ที่สวย
ไม่ใช่สีแดงและสวยมาก
ถึงแม้จะเป็นสีขาวแต่ก็ยังเอาไม่ใช่สีขาวแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะและแสงสวยมากไม่ได้หาดูยากถ้าใครไม่ได้มารับรองเลยว่าโคตรพลาดนะเอ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ที่พวกเราได้เดินมาครบแปดโซนแล้วอ่ะถามความรู้สึกหน่อย
ก็ถือว่าสวยมากๆนะเราประทับใจทุกโซนทุกห้องจริงๆ ทุกห้องมันสวยในแบบของตัวเองเนาะแต่ว่ายังอยู่ใน ในโทนในธีมที่แบบเป็นแสงสีใช่ไหม
ใช่
ทุกทุกห้องนี่แบบเราเข้าไปต้องว้าวทุกห้องอ่ะ
ถูกต้อง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะถ่ายรูปสวยๆอยากมีรูปสวยๆ
ใช่
ไว้ลงเนี่ย มาที่นี่ แนะนำว่าสนุกมากๆ แล้วก็ได้รูปสวยๆ กลับไปแน่นอน อ่ะไหนเป็นไงบ้างครับ
ใช่ เอ่อที่นี่นะครับก็ใครมาก็ต้องชอบแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือว่าอ่าคนอายุมากก็ต้องชอบครับ เพราะว่าที่นี่นะครับมันมีหลายแบบหลายสไตล์ไม่เหมือนใครกันแน่เลยครับ ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครแน่นอน
อ่ะใช่ไม่เหมือนใคร
อ่ะภูเป็นไงบ้างวันนี้
อ่ะ
เปียโนข้างหลังเดียวเลยนะเนี่ยมีตรงนี้มีมีอะไรซ่อนอยู่นะนี่เราไม่รู้นะเนี่ยเอาจริงนี่
ใช่ครับ นี่ จริงๆตรงนี้มันเป็น signature ของสถานที่นี้มาครับ
มันไม่ใช่เปียโนมันคือ
เป็นโซนนี้
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่โซนนี้น่ะเป็น signature มากตรงนี้
ซิมโฟนี
ทุกคนครับ ช่วยไหนไหนไหนหลบหน่อยครับ
เอาขอโทษครับผมผิดเองครับ
ใช่นะเป็นซิกมัน
นี่ครับทุกคนดูนะครับ นี่เป็นแสงเลเซอร์ปึ๊บ ว้า
ซึ่งเราโดนเลเซอร์ปุ๊บ จะเกิดเสียงเปียโนขึ้นทันที
ใช่
เอ้ยซิมโฟนีดิ
อ๋อเกิดเสียงซิมโฟนีขึ้นทันทีซึ่งตามชื่อโซนของแล้ว
อ๋อเออใช่ อืม
เขาชื่อชื่อโซนซิมโฟนี Shining Symphony อ่า
ใช่ครับ
เป็นไงอยากลองเล่นบ้างอ่ะ
เออ
อ่า
โอ้เจ๋งมากๆเลยอะนวัตกรรมใหม่
นี่ ผมแนะนำนะวันนี้พวกพวกเราได้มาถ่ายรูปกันเนาะถ่ายธรรมดาก็สวยอยู่แล้วแต่เวลาที่ทุกอย่างมันกำลังมืดแล้วแบบไม่เห็นหน้าเราอะถ่ายแฟลชก็สวยนะ
ใช่
เท่มากๆเลย
ซึ่งอยู่ในสไตล์ของแต่ละคนจะแบบสร้างสรรค์เลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแสงที่สวยมากๆแล้วแต่แล้วแต่คนจะแบบสร้างสรรค์รูปออกมาให้เป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ได้รูปสวยๆแน่นอนครับรับรองเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับพวกเราทั้งสี่คนต้องขอขอบคุณทางสถานที่ด้วยนะครับ นั่นก็คือ
ครับ
House of Illumination ครับ
ถูกต้องครับ House of Illumination
ที่ centralworld นะครับชั้น
แปด แปดครับ ใช่ครับ ซึ่งถ้าใครนะครับที่สนใจจะมานะครับ ก็สามารถติดตาม Facebook Fanpage ของที่นี่ได้เลยนะครับ ตามชื่อสถานที่เลย House of Illumination ครับ ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องนี้เยอะๆนะครับ แล้วถ้าครั้งหน้าอยากให้รามกายพวกเราเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยพวกเราทุกคนจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ
ใต้คลิปเลยครับ ข้างล่างเลยนะ และที่ต่อไปที่รามี่คอมเมนต์มานะครับจะน่าตื่นเต้นแค่ไหนก็รอติดตามเนาะ
อ่า ใช่ครับ
รอติดตามด
อูย่าลืมติดตาม
วันนี้สนุกมากๆเลย
มีอะไรพูดไหมครับ
ครับ
มีอะไรพูดไหมครับคุณภูผา
เอ่อ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนนะครับ
รามกายต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ บ๊ายบาย